อุ๊ย สวยอ่ะ
อะไรคะ
หินช้างสี อยากไปอ่ะ สวย
ไปดิ
ไปตอนนี้เหรอ
ไปตอนนี้เลยชุดก็พร้อมแล้วนี่
นี่นะ
เออ น่ารัก
เอาชุดนี้เลยนะ
Yes.
ไป งั้นไปกัน และแล้วนะคะก็ถึงแล้วนะคะ หินช้างสีอุทยานแห่งชาติน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งทางขึ้นมาแบบว่า อ๋อแต่ก็ไม่เป็นไรเบเบ้เดี๋ยวพาขึ้นไป มาค่ะมามาก็พอมาถึงนะ
Okay.
โดยเฉพาะวันที่แบบว่าเป็นวันธรรมดา จะไม่มีถามว่าไปทางไหนคะ ไปยังไงคะ แล้วมาเป็นกลุ่มดีกว่า อย่ามาคนเดียวนะ เพราะว่าก็จะแบบกงกงนิดนึง แล้วก็เตรียมรองเท้ามาดีๆดีนะ มีรองเท้าแตะอยู่ในรถ
ร้อนไหมฮะ
โอ้โห เกือบกลางอ่ะ เกือบกลางหัวเลยอ่ะพระอาทิตย์อ่ะ คือแบบใครจัดทริปมาวันนี้เนี่ย อยากมา อยากมาเองไง อยากมาเอง รับผิดชอบตัวเอง เออ คิดเอง ทำเอง รับผลเองใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ เขาบอกว่าสองข้างทางมักมีอะไรต้องเรียนรู้ แล้วก็กว่าจะถึงตรงนั้น มันต้องสวยเหมือนในที่เราอยากมา ก็อยากมา จะไป จะไป <sighs> ยังยัง ยังไม่เหนื่อย ข้างบนเนี้ยที่นิ่มกำลังจะชี้ขึ้นไป น่าจะเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่เขาทำไว้ให้นักท่องเที่ยวเป็นชั้นๆชั้นๆว่าว่ามันสวยขนาดไหน เวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก คิดว่าน่าจะใช่ปะที่นี่คือหินช้างสีจังหวัดขอนแก่นเวลามองไปไกลๆเนาะมองไปไกลๆมันสบายตาจริงๆนะขึ้นมาแล้วพามาแล้วสำหรับแลนด์มาร์คหินช้างสีอุทยานแห่งชาติน้ำพองจังหวัดขอนแก่นและก็อยากให้ทุกๆคนเห็นเหมือนที่นิ่มเห็นบ้างนะคะวิวสวยๆแล้วก็จุดชมวิวสวยๆพร้อมกับที่ถ่ายรูปเด็ดๆถ้ามาที่นี่ไปดูกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เต็มอิ่มมากสำหรับหินช้างสีนะคะ มาชาร์จแบตตัวเองหาเวลานะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ นี่ถือว่าเป็นคลิปแรกของนุ่มนิ่มด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ ที่กดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วคลิปหน้านะคะ อยากให้นิ่มพาไปไหน นิ่มพาไปค่ะ บ๊ายบาย ภาษาอีสานเรียกว่าเกิบนะคะ เกิบแปลว่ารองเท้าคีบค่ะ <laughs>